ถ้าขืนถ้าขืนเราไปเนี่ยเป็นเรื่องเลยล่ะ
ขอให้ข้าราชการกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาวันหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คน
ทุกวันนี้เราแทบจะไม่ไม่เข้าไปในสนใจเลยนะ เพราะว่าแม้กระทั่งกลางคืนเนี่ยมีคนขึ้นไปเปิดไฟอยู่ข้างบนชั้นบนเราก็ไม่สนใจอะไรเราเพียงแค่ให้คนเฝ้าระวังและส่องกล้องอยู่เท่านั้น
ว่า
อ๋อก็จะเป็นเจ้าหน้าคืออย่างนี้ค่ะจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองชั่วโมงก็จะมีเปิดไฟแล้วก็จะปิดไฟ
ขออย่าเปิดหน้าต่างก็แล้วกัน อืม
ค่ะก็คือในส่วนนี้ก็อ่าให้ถ้าเกิดไม่นั่นนะก็คือเราก็ให้ทางการ์ดขึ้นไปดูด้วยนะ
ในส่วนคาดการณ์
อาอาคารบี
บวกเจ้าหน้าที่ไม่น่าจะเกิน
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ
คุณเริ่มวันวันจันทร์เลยหรือวันอังคารเลย
นะครับ วัน ในส่วนของคาดการณ์ก็วันอังคารเพราะวันจันทร์เนี่ยเราก็ต้องมาดูอะไรนิดๆหน่อยเหมือนกันว่าเขาปิด
ก็คือ
ก็
ไปนาน
เริ่มวันอังคารทั้งหมด
สรุปแล้วก็พร้อมกันหมดเลย
พร้อมกันครับ
ค่ะวันอังคารที่สิบแปด
ทั้งทั้งตึกอาคารบีชั้นเจ็ด
ค่ะ
ครับท่านบริการประชาชน
กับ นัดบริการประชาชนทำบัตรเดินทางหนังสือเดินทางปรับเขาไงก็เลยขอว่าเป็นไปได้ไหมว่าไอ้รถที่อยู่ถนนด้านหน้าของช่องทางเข้าอย่าได้จอดได้ไหมให้ไปอยู่ในตัวอาคาร
ค่ะ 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 ได้
เพราะทุกวันเนี่ยเช้าๆเนี่ยหลวงปู่ไปเนี่ยรถก็จอดกันเป็นแถวรวมทั้งมอเตอร์ไซค์อะไร
ได้ค่ะได้ ค่ะ
ซึ่งมันยากมากกับการที่จะไปสุดนี้
ได้ค่ะได้สะดวกเลยค่ะ
อืม
หนูก็เป็นเลยแต่ถ้าทีนี้ก็มีต้อง
ให้ไปจอดเฉพาะในอาคารตัวจอดรถเท่านั้นนะช่วยประสาน
ต้อง ค่ะ ค่ะ หนูต้องกราบขอบคุณมากค่ะตรงนี้
เออจ้ะ มันจะได้ง่ายขึ้นในการตรวจตราเพราะว่าเราไม่
ค่ะ